เจ้าหนูเก้าหางขอบใจที่ช่วยโมโตอิเอาไว้
โอ้
จะลองมองนายใหม่อีกทีเพราะว่านายก็ท่าทางจะมีดี
แรปไม่ละ โย ผมคือนารูโตะไงเล่า <laughs> นายไม่มีทางโค่นฉันได้ ถ้างั้น ตอนนี้นายก็น่าจะรู้อยู่แล้วนี่ จะพูดอะไรกันแน่ ฉันจะตั้งสมาธิและทำให้นายเห็นตรงๆเลยนะ ไร้สาระ ถูกพวกคนในหมู่บ้านเยินยอเข้าหน่อยนายก็ถูกเขาหลอกแล้วเหรอ พวกนั้นนะ มันเจ็บปวดมาก ฉันคิดว่าจะลองเชื่อใจตัวเองก่อนตัวของเราที่จะให้ทุกคนในหมู่บ้านมาเชื่อไงเล่า ไหนนะ อินจะเบิกขัดขวางฉันอย่างนั้นเหรอถ้างั้นฉันเป็นตัวอะไรกันเล่า เรื่องนั้นน่ะง่ายจะตาย เฮ้ เป็นฉันแบบนี้ต่อก็ได้
ฮะ ลองมาควบคุมพลังของเก้าหางดูมา จากนี้ไปฉันจะเป็นอาจารย์ให้
คือว่าผมตามไปด้วยได้หรือเปล่าล่ะครับ
โอเค
อยู่อีกฝั่งของน้ำตกเหรอ
โอ้โห ที่นี่ยอดมากเลยล่ะครับ เป็นโบราณสถานสินะครับ มีค่าต่อการศึกษาโบราณคดีมาก
รูปปั้นเหล่านี้ถูกสร้างขึ้นมาให้ไม่มีหัวตั้งแต่แรกแล้ว จึงเป็นเขตที่มีระบบสามารถติดต่อสัตว์หางได้ อยู่ข้างใน ลองเอาหัวเข้าไปในปากรูปปั้นดูได้ ถ้าในใจไม่มีความมืดก็เปิดได้ แต่ว่า ถ้ามีความมืดในใจแม้แต่นิดเดียวประตูก็จะไม่เปิดและจะถูกรูปปั้นงับหัวจนระเบิดไม่ได้เกิด
เสียงมากเกินไป นารูโตะ ใช้ร่างแยกเงาแทน
ที่นี่เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์อย่าได้คิดอะไรที่ผิด
เราจะต้อง เชื่อมั่นในตัวเองนะ
เฮ้ยนารูโตะ ฮะ ไม่จริงอะ
สักเมื่อไร ข้างในเนี่ยมีปุ่มเปิดตั้งหาก
ไหนว่าเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ยังไงล่ะครับไอ้บ้าไอ้ซ่า
พิธีผนึกที่ใช้ผนึกเก้าหางของนายคืออะไร
เอ๊ะ
ผนึกสีลักครับ
มีกุญแจหรือเปล่า
นี่มัน
เป็นกุญแจเปิดปิดผนึกในท้องของเจ้าที่โฮคังเงะรุ่นที่4ทิ้งไว้ให้ไง
ผมจะลองดูสักตั้ง
โอเค ถ้างั้นก็ปิดประตู นารูโตะจงฟังให้ดีๆวิธีนั้นง่ายมาก เริ่มจากทักทายเก้าหาง นายชนะความแค้นไปได้ละ แต่ก็อย่าพึ่งวางใจไป
แกต้องการอะไรกันแน่
ปากฉันไม่ว่างเห็นไหมเล่าเดี๋ยวดูก็รู้เองนะ
แค่ดึงจักระเก้าหางออกจากเก้าหางให้ได้เท่านี้ก็ชนะ ฉันก็จะลงไปช่วยเหมือนกัน
งั้นเหรอ คิดจะควบคุมจักระของฉันเหรอ
ความเสี่ยงนั้นสูงมาก แต่ว่าถ้าทำได้จักระเก้าหางจะเป็นของนายได้ตลอดกาล
เฮ้ย thank you ลงมึกยะ หมดเสีย กระสุนวงจากบอดยก ยอ ตอนนี้ละ อ่อนแรงลงแล้ว เอาอีก อะไรกันนะนี่มัน
อย่าแพ้มันนารูโตะไอ้บ้าไอ้เซอร์
เด็กนั่นไง
เด็กนั่น
ไปพ้น
ไปพ้น
ใส่หัวไป
ยอมรับ
ความแค้นของเก้าหางแรงกว่าที่คิด จะแย่จริงๆก็ได้
อยู่ตรงนี้ก็ได้นะ นารูโตะ
ทำไมมีคนเข้ามาในนี้ได้ล่ะ อีกอย่างทำไมถึงรู้ชื่อของฉัน อย่าบอกนะ นี่แก ร่างจริงของเก้าหาง หัวเราะได้เถื่อนมากเลย ไอ้เก้าหางนี่
เอ้ยไม่ใช่นะเฟ้ย
เอ้ย
มินาโตะ ไม่ได้บอกอะไรเลยละสิ แหม แต่คนนี้ ที่จริงฉันก็คือ
อยากเจอ มาตลอดเลยนะ แม่ฮะ <laughs> คิดไว้ว่าถ้าได้เจอแม่ก็มีเรื่องอยากจะถามตั้งเยอะเลยนะ
อืม
โอ้ คูชินะเหรอ
ดีจังเลยที่แม่ของผมสวย
<laughs> ขอบใจที่ชมนะ
ผมของแม่น่ะ ก็ตรงสวยสีแดงดีด้วย ผมเองก็อยากจะได้ผมแบบนี้
ผู้ชายที่ชมผมสีแดงของแม่ว่าสวย ลูกเป็นคนที่สองนะ ตอนนั้นน่ะ แม่เพิ่งย้ายมาที่หมู่บ้านโคโนฮะวันแรก
ตั้งแต่วันนี้ไปเขาจะมาเรียนที่ห้องเดียวกับเรานะ
ฉันชื่ออุซึมากิคุชินะนะ
ผมประหลาดชะมัดเลย
ผมเองก็อยากเป็นโฮคาเงะที่ทุกคนในหมู่บ้านยอมรับเหมือนกันนะครับ
จากนั้นแม่ก็ถูกพวกเด็กผู้ชายแกล้งตลอดเลย แถมยังถูกตั้งฉายาให้ว่า
มะเขือเทศ
ใช่ใช่
ไม่ไหวแม่มะเขือเทศ
รู้แล้ว และพ่อก็เป็นคนคุ้มครองแม่
ว่าใครเป็นมะเขือเทศยะ นี่บอกไว้ก่อนนะว่าฉันก็เกลียดมะเขือเทศเหมือนกันนี่โอ๊ยโอ๊ย
แม่ก็เอาคืนพวกเด็กผู้ชายที่เรียกแม่ว่ามะเขือเทศจนพวกนั้นน่ะเละเป็นมะเขือเทศไปเลย แม่มีเรื่องกับเพื่อนตลอด แล้วท่านฮาบาเนโร่ก็ชนะต่อเนื่องมาตลอดด้วย
เธอเองเหรอที่ทำให้น้องชายของฉันร้องไห้ตลอดเลย
ก็หมอนั่นน่ะอยากมาแกล้งฉันก่อนทำไมอะนะ
คนนิสัยไม่ดีที่แกล้งน้องฉันมันก็ต้องสั่งสอนให้สำนึกบ้างละ
โอ๊ยโอ๊ย โอ๊ย
สมน้ำหน้า
โอ๊ย
นี่ นี่
ฮาบาเนโร่เลือดสาดแดงฉาน
เพราะเป็นคนบ้านนอกนายเลยไม่ช่วยฉันเหรอ แม่เคยเกลียดผมตัวเองมากๆเลยล่ะลูก
กลับมาแล้วค่ะ หนูกลับมาแล้ว
เพราะแม่เองก็มีจักระที่พิเศษนิดหน่อย เลยถูกเล่นงานและถูกพวกคุโมะงาคุเระลักพาตัวไป ตอนนั้นเอง ระหว่างที่แม่ถูกจับตัวไป แม่ก็พยายามทิ้งหลักฐานด้วยการดึงผมสีแดงนี้ไว้โรยตามทาง
บาดเจ็บหรือเปล่า มาช่วยเธอแล้วนะ เพราะผมของเธอสวยเลยสังเกตเห็นน่ะ นี่เป็นปัญหาระหว่างหมู่บ้าน ไม่เหมือนทะเลาะกับเพื่อนในโรงเรียน ไม่อยากสูญเสียเธอไปน่ะ
ผมสีแดงที่แม่เคยรังเกียจมันนั้น มันกลับกลายเป็นสิ่งที่พาคนรักมาให้แม่ แม่มีคำพูดสำคัญที่อยากให้เป็นของขวัญกับผู้ชายที่ชมผมของแม่ แม่รักลูกนะ เมื่อประกายแสงสีเหลืองแห่งโคโนฮะกับฮาบาเนโร่เลือดสาดแดงฉานมารวมกัน โฮคาเงะ ความฝันของลูก จะสานต่อความฝันของมินาโตะกับแม่จ้ะ